มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามากินต้มยำปลานิลจ้า นี่จ้าพี่น้องตำกุ้งใส่มะกอกจ้ะพี่น้องมะกอกอยู่ข้างล่างมั้งเนี่ยมะกอกจ้ะใส่ข้าวคั่วแซ่บๆจ้ะพี่น้องมีผักลวกเด้อจ้ะเด้อผักต้มสะเดาลวกแล้วก็มะเขือจ้ะผักพายจ้ะหรือผักกันจองนี่จ้ะมากินนำกันเด้อแซ่บๆจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่วาคนอุบลพาแซ่บมาแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้พากินเอ่อตำกุ้งจ้ะพี่น้องป่นกุ้งจ้ะป่นป่นกุ้งฝอยจ้ะพี่น้องป่นกุ้งฝอยหรือตำกุ้งฝอยจ้ะพี่น้องใส่ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นแล้วก็ต้นหอมจ้ะมะกอกนำจ้ะพี่น้องมะกอกอยู่ข้างล่างมั้งมะกอกนำเนาะแล้วก็อันนี้คือต้มยำปลานิลจ้ะพี่น้องต้มยำปลานิลน้ำใสจ้ากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องตำใส่มะกอกจ้ะเนี่ยมะกอกจ้ะพี่น้องมันแซ่บได้ว่าจ้าเนี่ยลวกสะเดา <laughs> อันลวกสะเดาแล้วก็มีมะเขือจ้ะมะเขือลวกมะเขือต้มจ้ะพี่น้องมะเขือต้มแม่ว่าก็ลวกผักกันจองนำจ้าข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องข้าวเหนียวอืมมีหม้องไว้เนาะเอาไว้ร้อนๆจ้ะพี่น้องไว้ข้างล่างก่อนร้อนร้อนมาเด้อกินนำกันพี่น้องจ๋าแม่ว่าไปตำแล้วใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วขาวๆจ้ะจ้ะมายุบนำกันจ้าข้าวร้อนอืมแซ่บจ้ะสะเดาจ้ะพี่น้องคุยคำใหญ่ๆเลยพี่น้องแซ่บแซ่บหวานมะกอกจ้ะพี่น้องต้นหอมเนื้อปลานิลจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องจ๋าอืมอุ้ยเลยขอทิชชู่เนี่ยลืมเลยอยู่ข้างบนไม่ได้เอามาเลย
ไหนอ่ะ
ไม่ได้แกะใหม่
อืมโอเค
ผักกันจองลวกจ้ะ ดูมาให้ก่อนดิอันใบหนึ่งเออ เลอะ ข้าวเหนียวจ้ะ มะกอก เปลือกมะกอกจ้ะ มะกอกมะกอก อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง ต้มยำ อันปลาปลานิลก็แซ่บ ตำกุ้งก็แซ่บ อืมแต่บางคนก็เอิ้นลาบกุ้งนะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วแต่ว่ามาตำเอาจ้ะตำให้มันให้มันม่นๆแซ่บๆ มะเขือต้มจ้ะ หวานพี่น้อง มะเขือต้มหวานหวาน มันอยู่นำกันเด้อจ้า อืม อืมแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง ผักหลายบ่รู้ว่าจะกินผักอิหยังแหน่พี่น้อง อันนี้เห็ดพี่น้องจ๋า เห็ดจ้ะ เนื้อปลา มะเขือเทศจ้ะ สะเดากับก้อยกุ้ง อืม กับหรือว่าตำกุ้งพี่น้อง เข้ากันดีคักจ้ะ แซ่บคักจ้ะ อันนี้มะกอก เอาออกทิ้งก่อน ลอง ลองชิมเบิ่งเปลือกมัน หวานหวานฝาดฝาด อุ๊ยตาย ขอโทษจ้ะ ขอโทษขออภัยแซ่บหลายพี่น้อง อุ้ย สิเบิดแล้วจ้ะ อืม แซ่บ เบิดเกลี้ยงเลยพี่น้องจ้ะ ตำกุ้งฝอย อืม แม่ว่าบ่ได้กินโดนนี่จ้ะ ตำกุ้งฝอย อืม เดี๋ยวแม่วาไปตัก กินนี่เล่นจ้ะ ต้มยำปลานิลเล่นก่อนพี่น้อง แต่ว่าไปก่อนจ้ะ เวลาหลายแล้วจ้ะ ข้าวเบิดล่ะ เดี๋ยวไปตักข้าวเจ้ามากินอีก <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชมจ้า ฝากแม่วาคนอุบลพาแซ่บไปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆปังๆจ้ะพี่น้องจ๋า มีความสุขความเจริญเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย